ดิ
อะไร
มาเป็นผัวดิ
ไป
เฮ้ย อ้าวศรรามโชคดี อ้าว
โอ้
อะไร
จะจะจังๆเลย
อะไร
ตังคุณหลุดเหรอคะ
อะไร
ไม่ยอมเป็นผัวก็มาเอาตังมาซะดีๆ
อะไรอะ
เอาเฮ้ย
เอาไปตัวอะไรก็ไม่รู้
เอามา
เฮ้ย บอกไม่เปิดเฮ้ย
เอาละ
ไป
เอาละเดี๋ยวต้องมีใครล้มลุกคลุกคลานกันงง ชักเริ่มงงแล้วดูนี่ว่าใครจะเป็นคนงงแล้วเอาพี่น้องครับ เฮ้ย
พอได้แล้ว
โอ้ย
ต่ออีกรอบหนึ่งจ่ายเท่าไหร่
ไม่เอาแล้วล่ะไม่พาไปแล้ว เล่นแรงไม่ชอบ
เฮ้ย หน้าดำเพื่อนกูอ่ะ
ใคร
เพื่อนกูอ่ะ
ไม่รู้มึงเหรอ
มึงกินเพื่อนกูเปล่า
ไม่ได้กิน
เพื่อน เอ้ย เอ้ย บัดนั้นองค์
นะ
นาคา
หัวหน้า หัวหน้าเดี๋ยวหนูไปห้องน้ำก่อนนะคะ
ทำไมอ่ะ
ไปล้าง
มันเปื้อนกางเกง ไม้กระดานกระเดิดเลยมัน